ฝ่ายความมั่นคงพื้นที่อำเภอพบพระสนธิกำลังร่วมกันจับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง สิบห้า คนกลางป่าค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรพบพระจังหวัดตาก พันตำรวจเอกสุทธิพงษ์เป็กทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตาก นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอพบพระ พันตำรวจเอกสุรินทราดิษฐ์ทิพย์เจริญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ พันเอกวรัชชิต หลากหาน เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ร่วมกันแถลงการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา ชายและหญิง จำนวน สิบห้า คน ทั้งนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพบพระ ทหารหน่วยบัญชาการควบคุม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ และฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ ได้ออกตรวจพื้นที่เสี่ยงสองเส้นทาง ที่เป็นเส้นทางลำเลียงบุคคลต่างด้าวเข้าพื้นที่ชั้นใน ตามเส้นทางบ้านผาพึ่ง บ้านแม่ระเมา ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระและบ้านธงชัย บ้านแม่ระเมา ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ ตรวจพบบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมากลุ่มใหญ่ กำลังเดินลัดเลาะจะข้ามพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้านห้วยไผ่ ตำบลคีรีราษฎร์ จึงได้ทำการตรวจสอบพบเป็นชาย เก้า คน และหญิง หก คน จากการตรวจสอบทั้งหมดไม่มีใบอนุญาตเข้ามาในราชอาณาจักร เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมลงมาจากพื้นที่และได้ทำการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดทุกคน จากนั้นแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในจังหวัดตากโดยไม่ได้รับอนุญาต ฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ส่งตัวให้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจเอกสุทธิพงษ์เป็กทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นการสนธิกำลังร่วมกับหลายฝ่ายเพื่อสกัดกั้นการทะลักของแรงงานเข้าประเทศ และแรงงานที่เคลื่อนย้ายกลับประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กับขบวนการค้าแรงงานต่างด้าว จึงมีการจัดตั้งจุดตรวจร่วมหลายฝ่าย กองกำลังเดินเท้า ติดตามความเคลื่อนไหว ทำให้สามารถสกัดได้ รวมทั้งจะขยายผลไปถึงขบวนการต่อไป